โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยหักเลี้ยวเยี่ยม5 4 3 2 1 action สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้น้องมีสุขก็จะมา ขี่สเก็ตบอร์ดเช่นเคยนะครับ พอดีตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะท่านผู้ชมนะพอดีมันฝนตกครับฝนตกที่บ้านเรานี่แหละนะครับที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มันสนามมันแฉะมันขี่ไม่ได้เนาะวันนี้โอกาสดีเราก็เลยมาถ่ายก่อนนะครับก่อนที่มันจะมืดค่ำซะก่อนเนาะ ไปครับวันนี้ซ้อมสเก็ตบอร์ดเช่นเดียวครับจะเป็นท่าอะไรนั้นมาติดตามกับน้อง Meesook Channel กันได้เลยไป ฟังคำสั่งนะอยู่ตรงนั้นมี6กันนะลูกหนูต้องขี่ครับเข้าไปปุ๊บแล้วก็ ขยับกลับมานะเข้าใจไหม ขี่แล้วขยับกลับมาให้มันซิกแซกได้นะ วอร์มไปรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมมา ไปเลย ไปเดี๋ยวครูตั๋วจะพาติดตามไปดูใกล้ๆท่านผู้ชม นี่ขยับด้วยขยับด้วย นี่ ไปเข้าตรงนี้ครับเข้าตรงนี้ครับ ไป ขอ speed หน่อยเร่ง speed หน่อยเร่ง speed หน่อย speed เข้าโค้ง speed เข้าโค้ง speed เข้าโค้ง นิดนึง speed เข้าโค้งยังไม่ผ่านขอความเร็วเร็วกว่านี้อีกนิดนึงไปเดี๋ยวเราขี่ตรงนี้นะรอบฝั่งนี้นะไปนู่นเลยนะเตรียมตัวนะ เอาฝั่งนี้ที่ลูกเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้จะได้ง่ายฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก่อน จากฝั่งนี้ไป1 2 3ไป นี่ วันนี้แต่งตัวมา <laughs> เกงขาสั้นนะผู้ชมมันสบายสบายครับอ่ะ ปั๊ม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  ตรงนี้มันหนืดนะครับมันฝนตกบ่อยทุกวันแล้วก็มันหนืดนะครับเพราะว่าตะไคร่มันเกาะ ไอ้พื้นถนนนะครับ พื้นสนาม มันทำให้เล่นยากนิดนึงครับ มันไม่ลื่นเหรอไม่ลื่นเหรอ มาเร็วมาฟึบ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  ไปไปไปกิ๊บไปกิ๊บไปกิ๊บไป1 2 3ไปเข้าจิ๊บไป โอ้โหตรงนี้ต้องขยับบอกรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ตรงนี้ต้องขยับบอกนิดนึงว่าหนูเข้าไม่ได้ เมื่อกี้เยี่ยมมากเลยยอดเมื่อกี้เยี่ยมมากขอความแบบนี้อีกนะครับไป เตรียมตัว ขอเร่ง speed เร็วลูกเร่ง speed เร็วนิดนึงท่านผู้ชมบอกว่าให้เร็วๆหน่อยนะครับเร็วๆหน่อยนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ1 2 3ไป เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อยครับ ซิกแซกไปซิกแซกไปซิกแซกไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ถูกต้อง ซิกแซกไปซิกแซกไป ขยับด้วยขยับด้วย โอเคพอได้เดี๋ยวครูตัวปรับไอ้ตรงปุ่มนิดนึงครับมันเข้าไม่ได้ ต้องจินตนาการนี่เข้ายังไงเข้าโค้งไงชอบปุ๊บยังไงเดี๋ยวยังไง ถูกต้องไปจวด จออวดจวด เข้าไปเข้าไปเข้าจวดไป เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมตีโค้งมาเลยตีโค้งเข้าเข้าปุ๊บหักมาหักมุมมาตรงนี้ตรงนี้พลาดตรงนี้พลาด โอเคนั่นน่ะเอาต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยห้ามหยุดห้ามหยุดมาเข้าตรงนี้เลย เข้าที่เดิมครับท่านผู้ชมน้องมีสุขได้แล้วนะมีกำลังเพิ่มขึ้นแล้วครับนี่ ขอ3รอบเลย3รอบจะหยุดนะ3รอบนะท่านผู้ชมรอบที่2จะได้ไหมเอ่ยรอบที่2จะได้ไหมเข้ามาครับเข้ามาครับนี่โหสวยงามสวยงาม อย่าหยุดอย่าหยุดอ้าวรีบไปรีบไปรีบไปเยี่ยมครับ ขาด้วยขาด้วยเอวด้วยเอวด้วยลูกขยับขานิดนึงขยับขานิดนึงสุดยอดสุดยอดเอ้า ไปเข้าโค้งไปเข้าโค้งไปปุ๊บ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 สุดยอดนี่แหละเอารอบที่3รอบที่3ให้เร็วให้ไวให้ได้ครับมา1 2 3มาก้มย่อก้มย่อ ก้มย่อก้มย่อก้มย่อโอ้โห เก่งนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะ อุ้ยพาย โอ้โหท่าเข้านี่ นี่ท่านผู้ชม ความเร็วความเร็ว ย่อด้วยขยับขาสุดยอด มาอีก เข้ามาเข้ามาไป นี่ครับ เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ความเร็วเน้นความเร็วหน่อยลูก โอเคโอ้โหสวยมากเลย นิ่งเยี่ยม1 2 3มา เป็นไงบ้างได้ไหมความเร็ว ได้
นี่ค่ะ ไปแล้วไปแล้ว นี่ ไปแล้วค่ะ อ้าว อยู่โน่น
เข้าใจไหมอย่างนี้เลยนะ ลองยากๆขึ้นนิดนึงครับ ลองยากๆขึ้นนิดนึงตรงนี้จะเป็นโค้งกลับ โค้งกลับนะครับโค้งกลับนะเราจะฉี่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ <laughs> หลุดไปแล้วโอ้โค้งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเอาได้เอาโค้งกลับขึ้นมา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละท่านผู้ชม นี่นี่ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ผิดแผนแล้วผิดแผนแล้ว เดี๋ยวซอยสั้นดีกว่าเดี๋ยวพ่อจะจัดอันนี้ใหม่นะเดี๋ยวจัดอันนี้ใหม่ให้ซอยสั้นเข้าสั้นนิดนึงนะลูกเตรียมตัว1 2 3ไป มาดูน้องมิสุขเข้าสั้นครับ เข้าสั้นครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บห้ามชนห้ามชนเปล่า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  เข้าสั้นไปใช่ไหมครับใช่ไหมได้มา พอคุณพ่อขยับให้นิดนึงครับเข้าสั้นตรงนี้ไม่ได้อ้าวเตรียมตัวครับ1 2 3ไป เข้ายาวนิดนึงครับตรงนี้อ้าวปุ๊บ หยุดขาหยุดขาโอเค ตะบัดมาเข้าสั้นเข้าสั้นเข้าสั้น จำเป็นต้องสั้นโอ้โหชนตรงนี้ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่4 3 2 1ไป ปึ๊บเข้าไป ถูกต้องปึ๊บเข้าไปอ้าว drift ไป drift ไป drift โยกไป drift โยกยาว drift โยกยาวอ้าวค่อยเข้ามา <laughs> เล่นจังหวะหน่อย <laughs> ขาไม่ไปแล้ววาย แพ้เปล่า ไม่เป็นไรเอาไหมอีก3รอบโอเคไหม1 2 3มา ได้ครับ ตีโค้งเข้าไม่ได้ กระยุบกระดึบกระดึบ <laughs> เกือบไม่รอดรอบครับเตรียมตัว1 2มา เข้าฝั่งนี้ครับ ไม่ใช่ผิดแล้วเข้าผิดเข้าผิดเข้าผิด เข้าผิด เข้าฝั่งนี้ ถูกต้องลูกเข้าถูกแล้วอ่ะดิบไปดิบไปดิบไปยาวๆดิบไปยาวๆ ดิบไปยาวๆดิบไปยาวๆปุ๊บเข้าไปเลย ปุ๊บเข้าไปเลยโอเค เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เป๊ะ นี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับครูตัวกับน้องมีสุขเนาะก็น่าจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องไปทำภารกิจอื่นต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะกับการซ้อมสเก็ตครั้งนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับการซ้อมสเก็ตท่าไหนกับการรีวิวอะไรกับช่องมีสุข Channel ครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีสุขได้ทำกิจกรรมทำมอฟโฟด้วย
เดี๋ยวคอยดูนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเอามาให้ชิมครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย